สบายดีซุผู้ซุคน มื้อนี้สิพาทุกคนออกไปหาซื้อแนวกิน ตอนแรกเราก็กะว่าสิเฮ็ดกับข้าวกินเองแหละ แต่ว่านี่มันทุ่มสิสองทุ่มแล้วเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด คันเฮ็ดแล้วสิมีเด็กน้อยงอแงเนาะ เพราะว่ามันดึก ทุ่มสองทุ่มออเกสก็คืออยากนอนแล้วเนาะ เพราะว่าตอนแลงเราบ่ให้นอน เดี๋ยวนี้คันอยากนอนแล้วมีอาการโลด ทั้งเว้าคนเดียวทั้งจ่มทั้งกรี๊ดมาเบิดนะ เฮ็ดกับข้าวก็เลยโดนโดนเทื่อดีกว่า ถ้าเฮ็ดกินเองตอนเบื่อกับข้าวที่ตลาดดีกว่า บ่โดนก็เบื่อนะกับข้าวอยู่ตลาดนะ เพราะว่ามันมีแต่แนวเก่าๆเนาะ ก็บ่รู้ว่าสิกินหยังแล้ว นี่แหละเวลาเราเบื่อกับข้าวก็สิกินแต่ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำเลยนะ เราก็กินแต่อันเก่าๆเมนูเก่าๆนั่นแหละ กินเป็นน้ำตกแล้วก็เส้นหมี่ขาว ตอนนี้ข้างๆร้านก็มีร้านหม่าล่าเปิดใหม่ แต่ก็ยังบ่ได้ลองซื้อมากินเนาะว่าแซ่บหรือบ่ เดี๋ยวมารอบหน้าก่อนเนาะจั่งสิลอง เราสั่งกลับบ้านเนาะ เราก็สิตักผักไปกินนำ ผักก็สิเป็นถั่วงอกกับโหระพาบ่เขาเอิ้นอิหยัง บ่แน่ใจเนาะว่าเป็นโหระพาหรือเปล่า เราก็สิตักบ่หลายปานใดดอกเนาะ ก็สิตักไปแบบพอดีกินก็พอ ถั่วงอกดิบก็กินหลายก็บ่ค่อยดีปานใดเดะ บอกคนอื่นแต่ตัวเองก็กินคือเก่า ไผสิเอาเมือบ้านแล้วก็ไปต้มให้มันสุกก่อนก็ได้ แต่ว่าเราขี้คร้านเนาะ กินแบบนี้แหละ มันสะดวกรวดเร็วกว่าเนาะ เพราะว่ามีหยังเฮ็ดเยอะเลย ของแฟนเราก็สั่งเป็นเกาเหลาเนื้อ ส่วนหลายเราก็บ่ค่อยออกมาซื้อกับแฟนหรอก โดนโดนเทื่อนะ เพราะว่าคันออเกสนอนแล้วก็คือบ่ได้ออกมาดอก ถึงสิอยากออกมาคือบ่ได้ออกคือเก่า มันก็คือสิบ่มีไผปลุกลูกเพื่อออกมาข้างนอกแป๊บเดียวดอก นอกจากสิไปเฮ็ดธุระอีหลีเนาะจั่งสิปลุก ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเราก็แล้วแล้วเนาะ กำลังสิเมือ เห็นหม่าล่าแถวตึกเปิดเราก็เลยอยากลองกินเบิ่ง เดี๋ยวร้านใกล้ๆร้านก๋วยเตี๋ยวค่อยไปลองทีหลัง ตอนแรกก็บ่ได้คิดว่าสิซื้อดอก เอาไปเอามาแล้วอยากกินก็เลยซื้อ มาแวะซื้อประมาณสี่ห้าไม้นั่นแหละ ออเกสตอนนี้ก็คือยิ้มปากบานเลย พ่อเพิ่นหลิ้นนำเนาะ คันบ่มีไผหลิ้นนำก็คือสิบ่ยิ้มเลย ออเกสก็คือสิเป็นคนยิ้มยากอยู่ระดับหนึ่ง ร้านหม่าล่าร้านนี้ก็สิมีห้องแอร์ให้นั่งนำ เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิเปิดร้านเป็นร้านแบบนั่งดิ้นนั่งกินเหล้าแบบซี้หั้นนะ ตอนนี้ก็จักเว้าผิดเว้าถูก ประมาณแบบร้านนั่งชิลอิหยังประมาณนี้ละมั้ง แต่ว่าร้านตอนนี้เพิ่นยังบ่แล้วเนาะ แล้วก็สิมีบ่อนขายของให้เช่านำ ตอนเราได้หม่าล่าแล้วกลับมาฝนก็เริ่มลงเม็ดแล้ว ตกลงมาปรอยๆหั้นนะ มื้อนี้ฝนก็ตกสองรอบแหละ พาออเกสลงไปหลิ้นข้างลุ่มก็ลงได้แป๊บเดียว เห็นอากาศมันเย็นๆก็เลยขึ้นมา ย้านฝนตกก่อนหั้นนะ ย้านไปหาย่างอ้อมไกลเนาะ แล้วสิมาตึกที่ตัวเองอยู่ย้านมันบ่ทันหั้นนะ ระหว่างที่รอพ่อออเกสอาบน้ำเราก็สิกินหม่าล่าท่า สิกินก๋วยเตี๋ยวเลยก็บ่ได้ย้านออเกสคลานมา บ่ได้เอิ้นคลานติ ต้องเอิ้นกระดึบ เดี๋ยวนี้ออเกสอัปเลเวลแล้ว จากที่กระดึบเอาแขนข้างเดียวไป เอาขาข้างเดียวไป แต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาทั้งแขนทั้งขาทั้งสองข้างนั่นแหละกระดึบ มันก็แฮ่งกระดึบไวกว่าเก่าแล้วบัดนี้ อีกบ่กี่เดือนก็คือสิย่างได้แล้วแหละ เพราะว่าเบิ่งทรงแล้วเริ่มอยากเกาะยืนแล้วหั้นนะ แมวโตนี้ก็ชื่อเชียเนาะ ที่เห็นขนแมวมันบ่ส่ำกันนี่ก็คือเฮาตัดเนาะ ขนมันพันกันหั้นนะ บ่มีเวลาอาบน้ำให้ สิให้เฮาอาบให้ก็บ่ได้เดะ เพราะว่าแฮงหลายโพด เดี๋ยวถูกข่วน ต้องให้พ่อมันอาบเท่านั้นแหละ เพราะว่าแมวโตนี้นะฟังแต่พ่อมันนั่นแหละ บ่ค่อยฟังเฮาเนาะ ฟังเฮาเฉพาะตอนให้อาหาร ห้องเฮาตอนนี้ของก็สิกระจัดกระจายแบบนี้แหละ เก็บเท่าใดก็ออกมาแบบซี้คือเก่า มีเด็กน้อยอยู่ห้องอะเนาะ สิเก็บแนวใดก็คือเก่านั่นแหละ ตื่นตอนเช้ามาเก็บห้องก็เรียบร้อยเบิดซุอย่าง ผ่านไปบ่โดนก็มีของกระจัดกระจายไปทั่วทีปแล้ว หน้าที่เฮาตอนนี้คือเก็บอย่างเดียว เพราะว่าออเกสก็คือยังเก็บบ่เป็น รื้อเป็นอย่างเดียว มักหลิ้นไปเบิดซุอย่างยกเว้นของหลิ้น ของหลิ้นก็หลิ้นบ่โดนดอก แป๊บเดียวก็เบื่อแล้ว พอเบื่อก็สิกระดึบไปหาจับอย่างอื่นแทน คำจับอย่างเดียวก็สิบ่ว่าดอกเนาะ ก็สิเอาเข้าปากนำหั้นแหละ ก็เฮ็ดหยังหลายบ่ได้เนาะ นอกจากเปลี่ยนของในมือ ถั่วงอกที่เฮาเอามาก็กินคนเดียวเนาะ เพราะว่าถั่วงอกบ่สุก คำถั่วงอกสุกแฟนก็สิกินนำอยู่ เพิ่นบอกถั่วงอกมันบ่สุกมันกรอบมันเสียวฟันหั้นนะ แอปปอกแอปเปิลที่มันแช่ตู้แล้วมันกรอบๆน่ะก็เสียวฟัน แต่สำหรับเฮาก็คือแซ่บคือเก่า บ่มีคำว่าเสียวฟันเนาะ กินได้เบิดซุอย่าง